เชื่อหน้าจอกูว่าออกเกมเข้าใหม่แป๊บ
ตายแล้ว
เฮ้ยเวทีระบายเฮีย ไอ้ปั๊บตาย
อ๋อ
เว้ย รอแป๊บเพื่อนเราไปช่วยไอ้เฮีย
Hold up. Ain't you Nathaniel B?
กูไม่ไปแล้ว
You can't handle me. Hold up. Ain't you Nathaniel B? You can't handle me. Hold up.
ของอยู่
ตึงตึง
เอ้ยกูซื้ออันที่เป็นเหมือนหูฟังของหมอกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกกูซื้อมาเลย
นะผมฟังหมอ
ใช่มันจะโกงอ่ะมันโกงอ่ะ
บอกแล้วว่ามันจะบอกว่าผีอยู่ไหนอ่ะ โอ้ไม่ให้กูอ่านแล้วคุณอ้อนี่แป๊บ
เห็นไหมกูใส่อยู่
ปั๊บปั๊บได้ รีนี่อยู่นี่ผีมาทางนู้นเราก็ไปทางนู้นผีมาทางนู้นเราไปทางนี้มาสองทางเราแค่จุก
ไอ้เหี้ยงั้นกูเหลือร้อยกว่าบาทจากสองพันอ่ะไปซื้อไปซื้ออ่า Mountain Shoes สามกระป๋องแล้วก็ซื้อหูฟังโง่แล้วก็ท่านอน เอ Fast and Furious เดฟเดฟเดฟ Fast and Furious โอ้เย่เย็นเย่โทรอยู่ข้างหลังกูนัด
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่กูอุ้มละ
เย่เย็นเย่เย็นเย่เย็นโอ้
อุ้มละ
เย่เย็นเย่เย็นเย่ฮอฮอฮอ เย่เย็นเย่เย็นเย่เย็นฮอว่าว่า เย่เย็นโนอะไรสักอย่าง
วิ่ง
อัพ
วิ่ง
เฮ้ยมาแล้ว
เย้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 โอ้
Mountain Shoes หนึ่งกระป๋อง
ตึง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 
Fast and Furious มันมันวิ่งเร็วขึ้นแป๊บนึงอ่ะไม่เป็นไร จุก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  งี้งี้
กูจะ ไปเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน ไปเอ้ย คิดเบิร์ด
เย่เย็นเย่เย็นเย่เย่เย็น โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า
หักใหม่ มาหักกู วิ่ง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 
มานี่ก่อน มานี่ก่อน
ชุบกูชุบกูเดี๋ยวกูจะตายแล้ว
โอ้ย เสร็จ
ไปวิ่งวิ่งวิ่งไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน ผมผมผมไปแล้วดึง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 ไปไปไป
ว้าเว้ย
ไอ้เหี้ย
เอาบองอ่ะ แล้วทำไมกูคานเร็วขึ้นอ๋ออ๋อนี่หว่า
จุ่ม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 
กลับมาช่วยกูกลับมาช่วยกูเร็วกูตายแล้ว
ตีละ
ตาย
กูจะตายหาแล้วเหมือนกัน กูตายหาไปเลยไม่ได้นะกูต้องตายหาตีลังกา
เฮ้ยรอด
เย้ กูยังไม่ตาย แต่มันจะขึ้นว่ามึงตาย
ไม่มันขึ้นมาตายมันขึ้นดะมันขึ้นดะมันขึ้นแบบ ตายเฉยเนี่ยเห็นไหม
เซไทยเซไทย เซไทยมันเยอะ
บอกแล้วว่าไอ้เหี้ย แม่แม่เป็นแค่ hard อะ
แบบเนียนมากเลย
What the dog do?
What the dog doing? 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 What the dog doing?
ผมกู
เอามึงแบกกูไปแล้วปิดประตู มาปิดประตูไอ้ควยเอ้ย แล้วมึงจะหยุดทำไม
กูเดินชนเสาไอ้เหี้ยเพื่อนบังตายอยู่แล้ว โอ้ นิ้วกู ตาย แตงเหี้ยกูให้
ชุบเร็วไม่ต้องห่วง
กูไป ไม่ความตายเดี๋ยวกูช่วย
เจอกูหมอตาย
กูช่วยแล้วกูช่วยแล้ว
ไปไปเว้ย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 
save room save room save room ซ่อมผีเข้ามาได้ไอ้เหี้ย
มีคนไปเปิดให้มันมันต้องมีคนไปปิดมันต้องมีคนไป แบกแบกแบกเว้ยเอ้ยไม่แบกกู
มาแล้ว เหี้ย
ช่วยด็อกเตอร์ด้วยด็อกเตอร์โดดข้ามรั้วไม่ได้ เอาสักคนหนึ่งไปวิ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะไอ้เกิดขึ้นเลย ห้องแลบพ่อแม่มึงไงสัตว์
ตามมาตามมา อย่าออกมาข้างนอกเปิดประตูนั่นแหละ
โอ้ จะเปิด
นี่ก็โดนกูเองไป กูรอดแล้วเล่นกูเล่นทัดแล้วสตาร์ทไม่ติด อย่าไปหาเปิดอันนี้
ฉะนั้นเราต้องเปิดน้ำพี่อะไรนะ แบงค์ขอบคุณมากเพื่อน เอา
Mountain Shoes
เอา เพื่อนมึงทำอะไรเนี่ย เฮ้ยกูรอด
จิ๊กปั่นใน มันเป็นเหี้ยอะไรกันมันเป็นเหี้ยอะไรกับกระบองเพชรเยอะไหมวะ ตายฮะ
ไม่รู้ดิ ไอ้เหี้ย
เอ้ย
กูก็แอบ โอบามาอีกแล้วแล้วมันก็พุ่งมาหากู
กูตายแล้ว
อ้าวโอบามาแหกโค้งหนีกูไปแล้ว
ช่วยกู
ไม่ไม่ช่วยมันที่มึงไม่ช่วยกู
จึ๊กปัดใน
เดี๋ยวกูไปช่วยกัน
มันแปลว่าช่วยเออไปไปไป
ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วก็หลอกให้กูลงมาช่วยมึงอีก
จึ๊กปัดใน ยิงยาวเป้าใหญ่จึ๊กปัดในวิ่ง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 
หนีไปเหี้ยไม่งั้นก็มาช่วยกูไอ้เหี้ย
ทำไมไม่ชุบกูมึงวิ่งมึงจับกูวิ่งไปทำไม
กูจับมึงจอซีน่าไอ้เหี้ย เพื่อนขอบคุณ
ช่วยหมอ
ขอบคุณที่ฮิวกู
นี่มันเหมือนกวนตีนกูอ่ะมึงกวนตีนกูเหรอ ไอ้เหี้ยมันกวนตีน
มันไม่ชุบใช่ไหม
<laughs> ตายหาให้หมดตา ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ชุบกูมันวางกูลงแล้วก็ดึงขึ้นมาใหม่
ตอนแรกมันจะชุบไงแต่ว่าผีไงเนี่ย มันมาไง โบ
ป่าอาบี
ดิงก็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 ดิงฮะ
ป่าอาบีอาบีมึงบอกแค่อาบีเหรอ
ตาสุดท้ายแล้วสามชีวิตเนี่ย
เหมือน อยากฟังเฉย จึ๊กปั่นใน อะไรต่อวะ จึ๊กปั่นใน